ปลาเป็นตาแซ่บแท้
เนี่ยคกตกใส่นั้น
เออ ไปล้างก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะตำป่ากุ้งเผา เอากินเลยบอย แล้วก็จะมีข้าวเกรียบด้วยค่ะ ของวอตข้าวเกรียบวอตมันเป็นข้าวเกรียบไรเบอรี่แซ่บๆกินเลยกินเลย แซ่บๆแหมมันมีหลายรสหกรสพุ่นนะทั้งรส original รส ชีสรส spicy รส sour cream รส นี่อย่างอีกอะ แซ่บๆ ใส่ งาดำ พวกมันบงซอสสอง ซื้อมาจากถนนคนเดินน่ะนครพนมค่ะ ไปอุดหนุนเพิ่นนะ อยู่นครพนมนะคะ ใครดูคลิปนี้แล้วไปซื้อนะ เพื่อนมีโปรโมชั่นให้นะคะ แซ่บอ่ะ ก็ตำปลา เลือดอยู่ หรือสิจัดส่งก็ได้ ตัวนี้ก็แซ่บถ้าลองกินอันนี้เบิ่งแซ่บแซ่บ เริ่มจากกระเทียมโทนดองอ่ะ คือเก่าเหรอค่ะตำใส่ปลาแดกกินแซ่บ แบบนัวๆคือเก่า พูดละอันใครบอกเครื่อง เอามาใส่ใส่ เดี๋ยวแต่เธอสิว่างรถ กุ้งได้บัดนี้
อืม
บ่ยานโควิดบักค่ะกุ้งเผาได้นี่
ไม่ยานครับ
<laughs> เอา เว้าเป็นภาษาธรรมดาเธอดูขอบคุณหลายๆดู
<laughs>
<laughs> ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชม
สอง
สองกินแซบแบบนัวๆเด้อครับ
สามารถติดตามผมได้แต่ไสปะเนี่ย
<laughs> บ่มีครับ
<laughs> เอาในเฟซบุ๊กหันได้บ่ให้เพิ่นบ่
มีครับ
อิหยังก็เฟซบุ๊กด้วยน่ะ
วีรพงษ์ คณพล ภาษาอังกฤษ
วีระพงษ์ ถ้านามสกุลหยังก็
คณพลครับ
ขณะพล เออกุ้งสดสด อุดหนุน อาหารทะเล ซอยกัน ซอยกันไปล่ะค่ะ มันบ่ติดง่ายๆหรอกนะ ติดก็ติดโลดกระเทียมโทนดองแล้วซื้อเอานี่สิไปซื้อทางใดก็ไปซื้อ ข้าวเกรียบเพิ่นนี่ ชอบอีหลีชอบกินหรอวะ
กินแล้วครับ
มีหลายรสเด้ ลืมถ่ายรูปน่ะรสถ่ายแล้ว อันนี้รสอีหยัง รสข้าวโพดว่ารสอีหยังหกรสน่ะ
สาหร่ายหรือเปล่าครับ
เออสาหร่ายรสสาหร่ายเนาะ รสสาหร่ายอีกรสหนึ่งน่ะ นี่แซ่บ ค่อยเอาไปฝากพ่อกับแม่ด้วยพร้อม อืม รสแซ่บ ใส่รสใส่มือใส่หยังก็ใส่รส กูถนัดมือ ใส่บักหอยแล้วก็ใส่ตำเด้อค่ะเนาะ แต่บ่ตำเผ็ดหลาย แซ่บบ่
ใช่ครับ
กินข้าวจักรอบแล้วมื้อนี้
สอง
<laughs> อันนี้รอบแรก บ่มีท้องหน้ามื้อนี้ค่ะ รอบค่ะรอบค่ำ รอบค่ำ ข้าวเกรียบวอด ถ้าผู้ใดแซ่บอีหลี มันเป็นข้าวเกรียบไรเบอร์รี่ ทำเอง แซ่บบ่กุ้ง
แซ่บครับ
ตัวใหญ่เนาะ มีมันพร้อมด้วยค่ะ เธอจับสลากของขวัญหรอปะของเธอ
มื้ออื่นครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
อะไรครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
29
29 ธันวาแล้วค่ะ เธอเห็นหรอปะของขวัญ
เอ็นละครับ
จักบาท
40 บาท
40 บาท มันกุ้งหลายๆแซ่บๆ ซอยกันอุดหนุนคนไทยนำกัน กุ้งกินได้ ตำใส่หน่อไม้สด หน่อไม้สดแต่ต้มอยู่เด้อ เขาเจ้าว่าน่ะเธอน่ะเว้าภาษาบ้านเธอให้ฟังแหน่ว่าซั่นเขาเจ้าว่า
ไผครับ
เอาคนในคลิปหั่นล่ะ
ภาษาบ้านผม
อืม ภาษานี้ล่ะ ผู้เพิ่นอยู่ไกลเนาะ มันก็คิดฮอดบ้าน
<laughs> เว้าไม่เป็นครับ
เว้ามีเป็น แต่ว่าเว้าภาษานั้นบ่เป็นอีหลีเด้ภาษาโซน่ะนะภาษากุสุมาน่ะนะภาษากุสุมาน่ะ
<laughs> ไม่เป็นครับ เว้าบ่เป็น
โอ้ตายห่า ภาษาบ้านเธอน่ะบ่ ภาษาใดเว้าบ่เป็น
ภาษาหยังครับ
โซภาษากุสุมาน่ะ
พูดได้เป็นครับ
ถ้าเคยได้ยินเขาบอกว่า
เคยครับ
ไฮโซน่ะนะ
เว้าเร็วให้ได้ครับ
ภาษาโซอะ เว้าบ่เป็นดอก มันมีภาษาเอกลักษณ์ของเขาเป็นเฉพาะ หมดแล้วเห็นบ่ เสียบแล้วหมดสองกล่องสามกล่อง เอา เด้อถนนคนเดินนครพนมนะคะเนี่ย ใกล้ๆกับหอนาฬิกาแซ่บอีหลี ทำสดใหม่ทุกวัน สดใหม่ทุกวันอร่อย พอดีแซ่บเนาะบ่เผ็ดเนาะ
แม่นครับ
อิ่มหรือเปล่า
บ่ครับ
<laughs> พูดถึงว่ามันเธออิ่มแล้ว ก้อยเนื้อใส่หยังก่ออยู่บ้าน
นะครับ
ก้อยเนื้อใส่อิหยัง
ข้าวใหม่ มาคิด
ใส่ข้าวไหม้
ข้าวใหม่มาคิด
ขมบ่
บ่ครับ หวาน
ปิ้งบ่ปิ้งก้อยบ่
แม่นครับ ปิ้งย่าง
แล้วก็ก้อย มาเด้อครับมากินข้าวทำไมนะเบ้าทำไม
มาเด้อครับมากินข้าวนำกัน <laughs> กินข้าวแลง
เขาแรงน้ำกันเลยเนี่ย แซ่บแฮง นัวคักมันปลาแดก ถ้าสิใส่มือกับเครื่องหลายแห้งมันเนาะ
นี่ครับ
หยิบหยางมันจากสดเด้ ใส่น้ำปู เขาเจ้าว่าอั่นโพนหน้าแก้วน่ะอำเภออีหยังหรือบ้านอีหยังบอกเขาแม่
บ้านเชียงสือครับ
โรงเรียนอีหยัง
โรงเรียนบ้านเชียงสือลาอำนวย
อยู่โพนหน้าแก้ว กุ้งแซ่บไปเด้
แม่นครับ
ใส่อีกลูกแซ่บเลยเนี่ย ข้าวเกรียบมันแซ่บๆนะ เนาะ
กรอบ
มันกรอบ หอม
แม่นครับ หอม
หอมมันงาดำอะ หอมเข่า สิบ่ได้ไปเปลี่ยนเฟซเป็นชื่อภาษาไทยบ่
บ่ครับ
เขาค่อยพิมพ์ง่ายจำง่าย แซ่บข้าวเกรียบ มันคัก
กุ้ง ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่11ตัวโล11ตัว1กิโล320 บาทเนี่ย บ้านเชียงสือนี่มีอีหยังเที่ยว
บ่มีเลยครับครู
เอาอันที่เข้าไปถ่ายคลิปมันได้บ่แม่นสมบ่ซะ
น้ำก่ำนะครับ
เออ ลำน้ำก่ำหั่นเด้ ลำน้ำก่ำเด้ ที่ไปเชื่อมต่อหลายจังหวัด พี่น้ำก็จะบอก แซ่บเนาะ หนึ่งก็ตำบักหุ่งเข้ากันดี มันกุ้ง โตเธอมักส่วนไหนหัวกับโตมันน่ะ
อาโตครับ
เธอว่ามักหัวบ่มันมันแท้เด้ ข้าวเกรียบก็แซ่บหลาย กรอบดีเนาะ ถ้าสิอีกดู สามห่อล่ะ กรอบดีเป็นตาหน่าย
แซบ
กินแซ่บเมื่อเรากินหิวข้าว ใส่ตันพร้อม คักวะ ตำมุงก็แซ่บ หลาย กลับไปกินอีกบ่เนี่ยอย่าว่าเถอะ
บ่ครับ อิ่มแล้ววันนี้ อิ่มแล้วมื้อนี้
40 บาทมีแต่ขนมวะติ <laughs> ของขวัญน่ะ
นะครับ
<laughs> ห่อเองอยู่บ่
ห่อเองครับ
บ่แม่นรวมกับค่าห่อได้40 บาทอ่ะ
บ่ครับ ขนมเลยครับ
บ่ นอกจากขนมมีอันอื่นบ่เขาเอามาใส่อะ
บ่รู้เลยครับ
สบู่ยาสีฟันผงชูรสอีหยังสินะ
<coughs> บ่มีครับ ตัวใหญ่
อืมปาดว่ะเอาให้หมดเลิศมันแซ่บเนาะ
นะครับ มัน
แซ่บคักมันกุ้งเผาเนี่ยเด้อมันมันเผามันมันมีมันกุ้ง
ตัวนี้สุดยอด
นะหัวละแซ่บโอ้ลืมกินเนี่ยว่าแม่นหมดแล้วบ่ใบตองเฮือนเธอ
<coughs> ยังครับ
ตัดใบตองมาห่อมื้อหน้าเราไปกินอันนั้น
นะครับ
อันโคขุนโคขุน
อยู่ไสโค
อยู่สกลน่ะเนาะคักอยู่เดะ
บ่ครับ
เฮาลาเพิ่นก่อนเฮาค่อยกินต่อนอกจอมันยาวแล้วเอาขอบคุณหลายๆด้วย
นะครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมสองกินแซบแบบนัวนัวมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ